สู่การไลฟ์สดด้วยนะขอบคุณอาจารย์สุทนหม่อมทานะครับที่ไลฟ์สดนะครับกรรมการชี้ขาดบนเวทีครับผ่านศึกสอจิตรัตนาครับหรือว่าอนุพงษ์ทักษิณครับ ให้คะแนนข้างล่างนะ วิรชัยเรืองช่อ หรือว่าคุณดำนะครับ
เฮ้ยวิ่งรถวิ่งรถ
ตลอดถึงบัวหลวงสิทธิ์กันภัยแล้วก็สุทนหม่อมทา ไหว้ครู เพชรมรกตต่อชัยรัตน์อายุ18ปีนะครับ เป็นชาวเกาะช้างนะครับต่อยมาทั้งหมด20หน ชนะ15แพ้3เสมอ2ครับเจ้าเงาะศิษย์กำนันป้อมเป็นชาวบ่อไร่จังหวัดตราด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับก็ต่อยมาทั้งหมด15 ครั้ง
กรรมการ ขวดเขียวเลย
ชนะ 11 แพ้2เสมอ
ขวดเขียว
มาแล้วอ่ะ
2ครั้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับก็หัวหน้าค่ายนี่กำนันป้อมกำนัน
ประคองไว้ก็ได้เดี๋ยวก็ถอดมงคลแล้ว
พิชานนท์อิงประสานนะครับแต่
โอ้ลำเยอะ
นันทพงศ์กอบรอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับ ครับก็เดี๋ยวไหว้ครูเสร็จก่อนจะชกก็คงจะถอด วิกออกนะครับ <laughs> คงจะถอดวิกออกครับ ขอบคุณนะครับผู้
ว่าจะโชว์ไหว้ครูสักหน่อยใช่ไหม
หัวหน้าค่ายนะครับที่กำนันป้อมนะครับต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ เพชรมรกตต่อใจแล้วก็กราบที่มุมตัวเองครับไล่ลำบริกรรมคาถาครับ
ปากเขียวเลย
อย่ารับเยอะออกแล้วมีออกแล้ว
ก็ เข้าสู่คู่ที่4 ครับของมวยจำนวน6คู่ครับทุกๆวันเสาร์
รับแล้วโต้ออก
วันพุธก็จะมีทั้ง4คู่นะครับที่สนามมวยแห่งนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ ผู้ประกอบการนะครับแล้วก็โชเฟอร์รถสองแถวรถโดยสาร รถแท็กซี่คนเกาะช้างนะครับที่นำพานักท่องเที่ยวชมมวยครับ แล้วนำกลับที่พักโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
มันรีบไป
คราวนี้ขอขอบคุณนะครับ
รีบ
ท่านการกีฬาจังหวัดตราดท่านธนวัฒน์รัตนธรรมนะครับ
มันไม่อ่อนช้อย ตรงมันหน้าว่า
ขอบคุณนายอำเภอเกาะช้างขอบคุณ
โอ้ยลำมวยอ่อนอ่อนช้อยนะ
รีบตื่นเต้นนะ
ผู้กับหัวหน้าตำรวจภูธรเกาะช้างขอบคุณแพทย์จากอนามัยบ้านคลองพร้าวเกาะช้างจังหวัดตราดครับ ครับผ่านศึกสอจิตรัตดาครับหรือว่าอนุพงษ์ทักษิณเรียกนักมวยทั้งคู่ ชี้แจงกติกา ครับบอกเต็มที่ครับ3ยกมีอะไรใส่ให้หมดครับแล้วก็จุ๊บจุ๊บ โอ้โหครับเพชรมรกตบอกว่าเหม็นตุ้มๆครับโอ้โห ครับก็ขอไข่มวยไทยครับปากไข่ครับที่รัฐพันไม้ครับซอยทุ่งยาวครับแหมต้อง ถอดมงคลด้วยแล้วก็ถอดวิกออกด้วยครับ ถอดสองอย่างเลยครับวันนี้นะครับปากขอไข่ครับ ขอบคุณเจรัตพันไม้ด้วยนะต้องขอขอบคุณครับแหมทุเรียนหมอนทองออกดอกเรียบร้อยแล้วครับ เราต้องลุ้นอีกหน่อยนะลุ้นอีกหน่อยอย่าในน้ำขาดนะครับปลาไก่ <laughs> อย่าให้น้ำขาดนะคนสั่งไม่มีตังออกกำนันป้อมครับ ไม่มีตังออกกำนันป้อมครับ จากพิชานนท์อิงประสานครับ ยกที่1ราวว้าว ล่าวาน
ไป
ขอบคุณน้องบิมครับน้องบิมที่ชูป้ายบอกยกสาวงามจากไทยแลนด์ ขอบคุณ มิสเตอร์จ็อกลิเวอร์โอ้ยพร้อมอะไรให้ ว่าโอ้โหมาแล้วครับเพชรพาคนครับเจ้าเงาะ เจ้าเงาะเจ้าแง่เจ้าเงาะจับเข่าแล้วก็ตั้งกำแพงเอาไว้
เฮ้ย
ว่า
เฮ้ย
โอ้โหเพชรมรกต
ไอ้โชคอย่ามั่วอย่ามั่วตีดีๆตีดีๆ
ว่าเพชรมรกต ทำตาบอกคุณไม่รับว่าต้องขอขอบคุณลูกศิษย์พระอาจารย์วัดทองทรัพย์
ไปดิ
แล้วก็คณะกรรมการวัดทองทรัพย์
มือ
เก้า
หมัดบุกดีเตะหมัดดิต่อยหมัดด้วย
ขอบคุณเกียรติ การรถไฟชลบุรีนะครับว่าท่านผู้ใหญ่เอกวิน
เตะต่อยหมัด
ผู้อำนวยการของ
เตะขวาต่อยขวา
โอ้โห
เตะขวาต่อยขวา
ว่า มาดูกันต่อครับพี่น้องครับเอาละครับขวา
อย่างนั้นดิ
โอ้โห โกรธไปที่ครับ มันสถานเลยไปที่
บวกดิ
โอ้โห เจ้าเงาะเจ้าเงาะแง่โอ้โหกรรมการแงะออกกรรมการแงะเจ้าเงาะออก
โชคบวกศอกดีๆ
เจ้าเงาะ เอาละครับเจ้าเงาะทำหน้าทำตาครับบอกคุณไม่รับเช่นกันครับ
โชคไปดิ
เพชรมรกตขวาชารัน เท หัวจะ เหวี่ยงเอาเจ้าเงาะล้มละเนระนาดเรียกเอฟซีประสาน
ระวัง โชคเก็บแรงหน่อย
มา กลางเวทีโอ้โห พี่น้องชาวต่างชาติ
มือ
ใจ
เตะดิ บังโต้บังโต้บังแล้วบวกหมัด
โอ้โห
บังแล้วบวกหมัดเลย
เจ้าเงาะ
ไอ้โชคกระแทกไปไหม
เพชร
ดี
ทิ้งพักไหล
ไอ้โชคเตะดิเตะดิไอ้โชคสู้เข่าด้วยตีเข่าเยอะๆยัดไส้สวยยัดไส้ดี
โอ้โห เจ้าเงาะของไผ่มวยไทยครับ เกรันผัดไม้ครับขอบคุณผู้ฝึกสอนครับ
ตีน
โอ้โห เฮ้เพชรมรกต
ตีตีเลยตีเลย
ติดโอ้โหแย่ มากลางเวทีครับมากลางเวทีครับ โอ้โหสนุกสนานมันถึงใจครับมวยมันวันเสาร์มวยมันวันพุธ
ดีโชคมัดมาดิเออไอ้โชคเอา เตะโชคเตะ เตะด้วยเตะด้วย โชคตีนตีนเติมตีนเตะเตะเตะ โชคเติมเดินเลย
โอ้ น้องแดงนี่น้องเป็นคนจำไม่ได้โอ้ยมายมน้องนี่หลานสาวน้องเข็มกับน้องคุยโอ้น้องเข็มกับน้องคุยจำได้ครับ แม่งงไปหมดแล้วครับโอ้โห ว่าเพชรมรกตครับแต่ตื่นขึ้นมาแล้วจำบ้านเลขที่ไม่ได้
ไอ้โชคแรกดีนะ ไม่ใช่มั่วหมัดดิ
ติดหนี้ใครไม่ได้ครับโอ้เจ้าหนี้มาทวง
เตะด้วยดิ ไม่ใช่ออกแต่หมัด
ที่สอนไปอ่ะ
เมื่อกี้
ฮะ
โอ้โหแต่ว่า
มึงถ้ามึงเตะก็จบไปแล้ว
มึงไปมั่วทำไม
ถ้า ใครติดหนี้นี่จำได้ครับแต่ว่าเจ้าหนี้ติด
ต่อยเวลาเขานั่นอย่าไปซ้ำดิแล้วก็เข่าแทงลูกจับในแทง
ลืมเจ้าหนี้ไปหมดแล้ว จะจำลูกหนี้ใหญ่ได้อย่างเดียว
เหมือนที่สอนน้องๆอ่ะ
โอ้ มันจริงๆครับเพชรมรกตชัยรัตน์คอมพานี
มึงหันขาก่อนไม่ชอบ มึงหันขา
วันนี้เจอศึกหนักนะเจ้าเงาะครับเจอเจ้าเงาะศิษย์กำนันป้อมครับ
หันประมาณข้อพับมันอ่ะ
เอามาแล้วครับ round two
ยาดมอยู่ไหนอะโอม
round two ขอบคุณผู้ช่วยน้องบิ๋มนะครับที่มาชูป้ายบอกยกให้ครับขอบคุณสาวไทยแลนด์ครับสาวไทยแลนด์
ใจเย็นอย่า
แจ๋วครับแจ๋วผู้นำบอกสวยครับ
พี่
และเลขสวยด้วยแล้วก็คนสวยด้วยครับสวยทุกอย่าง
โชคระวังโดนเขาบวกศอกนะ
ยืนแล้วหยุดลุกขึ้นยืนเลย
กรรมการก็คนห้าก็หล่อครับ โบโลมีกัน
เอาขาลง
ขอบคุณสอจิตรดาครับ
ไม่ต้องด่วนโชค ค่อยๆ บังแล้วโต้บังแล้วโต้
แล้วคู่ต่อไปนี่จินเนอร์จากเยอรมันนะจะคล้องมาลัยนะครับมิสเตอร์จินเนอร์ แล้วก็ติดตามไปด้วยคู่สุดท้าย
อย่าประมาท
ไอ้โชคไม่ต้องเตะสูง
นี่ซัดดำจากสวิตเซอร์แลนด์ครับ
เตะมาจับดี
ตอนนี้ฟื้นคืนชีพแล้วจำบ้านเลขที่ได้ครับจำได้หมดแล้วครับสุรินทร์นามสกุลเกตกิจ
ระวังศอกกาดมึงตกระวังศอกเขามีศอกมาแก้มึงอยู่
กำนันวันลุงนามสกุลถนอมคุณนะครับจำได้หมดนะฮะสจโสพลจันเนินจำได้หมดนะ
หมัดกระแทกดีกระแทกสวยแล้วหมัดกระแทกอย่างนั้นแหละอุ้ย
พยัคฆ์สอสุมาลีก็ กระตุ้มนะครับกระตุ้มนี่ตอนนี้สมัยยักษ์ ฟื้นคืนชีพมาแล้วครับ แล้วก็ขอบคุณพี่เลี้ยงทางด้านเจ้าเงาะด้วยนะครับแต่ต้องขอขอบคุณ ครับยกที่สองครับเสียงระฆังดังกังวานขึ้น round two round two ขอบคุณผู้ช่วยน้อง ที่ชูไฟบอกยกอย่างสวยงามนะครับ
เตะแล้วหมัดเตะขวาเตะขวา
โอ้โหครับนี่ครับยกที่สอง ดูนี่วุ่นหน่อยครับ ขวากับซ้ายทีนี้ครับขวากับซ้ายปั่นจักรยานเตะพันพยัคฆ์สอสุมาลี เอาล้มลงแล้ว เพชรมรกต เพชรมรกตทีนี้หัวไม่ฟาดพื้นครับ มาดูกันต่อครับหัวเข้า ประกบคู่
เติม
ได้ดีแล้วครับ
ไอ้โชคเตะเตะเตะขวาไอ้โชคเตะขวา ไอ้โชคเติม ไอ้โชคเตะ ตีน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  ตีนดิตีนเนี่ย เตะคืนดิ ไอ้โชคหนึ่งสองเตะขาดิ ไอ้โชคหนึ่งสองเตะขาดิ
น็อกอย่างเดียวครับ เข้าจุดโฟกัส
ไอ้โชคเตะดิ
โอ้โห เสียหลักโอ้โห ของไข่เสียหลักด้วยไป โอ้โหครับตอนนี้ ถูกใจคนดูครับถูกใจพี่น้อง
เดินเดินเดิน
มาขอบคุณมิสเตอร์จอร์จจากอีแลนด์ครับโอ้โห มิสเตอร์จอร์จจาก
ไอ้โชคอย่าประมาทมือ
โอ้
ไอ้โชคเตะขาปั๊มขาหน่อย
โอ้โหเจ้าเงาะคุณเก่าครับคุณจะมาว่ายังไง
เตะดิ ไอ้โชคเตะดิ มึงก็เตะดิ เตะไป เตะไปเตะไป เตะดิ มือ ไอ้โชค
โอ้โห อาการชักไม่ค่อยจะดีหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่าครับ โอ้โห โอ้โห อะไรกันไหนนาน อะไรกันไหนนานงานกัน
แชมป์เปิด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 
โอ้ยเอามวยคู่นี้มาจากไหนครับ โอ้ยเอากันจุกเอามวยคู่นี้มาจากไหนครับโอ้โห โอ้ยอะไรกันไหนนานครับ ผ่านมาแล้วครับสองยก
โชค มึงเตะขา
ต่อยกันคุ้มเงินคุ้มเลยครับมาต่อยกันคุ้มเงินคุ้มครับ
จังหวะที่มึงต่อโดนมึงเตะขาดิมึงเตะเขามีขามึงเติมเลย
รอบที
ต่อยให้ อยู่นานมันเหนื่อยนานอ่ะ
่ รอบที่ นิด
พอ
นิดถือป้ายของยกครับ
ไปนี่พอนะ น้ำอยู่นะ
เดี๋ยวประกาศนะขอแสดงความยินดีกับนิวเคลียร์สอประภานารายณ์หรือว่า
อาการจะออก มือห้ามตกรู้ไหมมือตกอย่าประมาท
นิวเคลียร์สอสุวัฒโธครับ
มันพลาดกันได้ของหัก
กาดตกอะโชค
มือต่อยให้ชักตรงกว่านี้
ชนะที่สนามมวยเดือน
ขามันจะไม่ไหวแล้ว
เตะขาเติมขาน่ะ
ขามันบวมไปหมดแล้วเพื่อน
อย่าไปต่อยหมัดมั่วมึงต่อยสองเตะเลยสองเตะเลยเตะขา
ต่อยซ้ายต่อยเตะซ้ายต่อยขวาเตะขวาต่อยซ้ายเลย
นิวเคลียร์สอประภานารายณ์นะครับ
นี่เคยต่อยแล้วแล้วจะได้ไหมต่อยสองมัด
ขอหมัดหนักๆหน่อยหมัดหนักๆไปเลย
ที่บัวหลวงก็ชัยนาทครับผ่านชุมพลชัยนาท
เดินหวดอย่างนั้นเหมือนนั้นอ่ะเดินหวดที่มันต่อยที่ว่าโดนใหญ่นะ
ต่อยชนะคะแนนสวยครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ไอ้โชค
หัวหน้าค่ายสอสุวัฒโธครับ อาเลิมครับอาเลิม แล้วก็เจ๊ก้องมันยำด้วย บ้านตาคุยวัดดอนตาลจันทบุรีด้วย
เชือกกันเลย
ว่าต่อยกันไม่หยุดเลยครับมวยถูกคู่จริงๆครับทีนี้ครับ ระหว่างครับ
ไหวโชคไหว
เพชรมรกตต่อไตรรัตน์ กับเจ้าเงาะศิษย์กำนันป้อมครับ
ไอ้โชคเวลาเดินว่าเก็บทรงอะไรเก็บอาการหน่อยนะอย่าออกอาการเยอะรู้เปล่า
มิสเตอร์จาก USA ครับมิสเตอร์บี
ไอ้โชคเก็บอาการด้วยนะ อย่าออกอาการเยอะ
USA thank you มิสเตอร์บีจาก USA ครับถ่ายทอดครับ โอ้โห very good ครับพันพยัคฆ์สอนสุมาลีกันต้นนะครับพันพยัคฆ์
ไหวไหวไหว
พร้อมด้วยมายมทองครับน้องเข็มน้องคุยครับแม่น้องเข็มน้องคุยก่อนกันก่อนครับราวที่ กับผ่านศึกสอจิตวันตาบอกว่าชกยกสุดท้าย มีอะไรใส่ออกมาให้หมดเลยแล้วหลอไปกันนิดเดียว
โชคใจเย็น ต่อตรงเอา
นี่ละ
โชคเตะไป
ขวาหลอก
เตะดิไอ้โชคเตะดิ ไอ้โชคตีน
ว่าไงครับกรรมการว่าไงครับโดนอะไรเปล่า
ยังไม่ทำอะไรไม่ใช่เหรอ
โดนอะไรหรือเปล่าครับโดน
เมื่อกี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โดนอะไรครับ โดนกระจับ
ไม่ออกเลย
โดนกระจับ
มันไม่น่าจุกแดด
พื้นตีนเปล่าครับ แพทย์ อยู่ในดุลพินิจของกรรมการนะครับ
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรนะโดนกระจับ
ไอ้โชคเติมขา
โอเคครับโอเคครับดูว่ากันต่อครับ
ไอ้โชคเตะขา ไอ้โชคเตะขา ไอ้โชคเตะเลย
เตะดิ เตะเตะเตะเลยเตะเลย เตะดิเตะเตะไอ้โชคเตะเตะเตะไอ้โชคเตะ เตะ ไอ้โชคเตะ ไอ้โชคเตะเร็วเร็วเติมเติม โชคเตะ ไอ้โชคเตะเลิกเตะเลิก
โอ้โหยุ่งเหยิงยุกยิกครับ
ไอ้โชคเติมมือไอ้โชคเติมดิ
ต่อยแบบ อันตรายครับวันนี้ใครชนะ
เตะดิเตะดิกัดฟันดิไอ้โชคกระแทกไป เตะไป ไอ้โชคตีนไอ้โชคตีนตีนตีนดิ ไอ้โชคศอกแทงไอ้โชคศอก
หมดแล้วหมดแล้ว
เติม ไอ้โชคเติม ไอ้โชคขาเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัด ไอ้โชคอย่าหยุดดิ ไอ้โชคอย่าหยุดเดินเดิน
กรรมการผ่านศึกบอกชก โอ้โห กรรมการ
ไอ้โชคเดิน
มาดูกัน
เดินดิเดินดิ เดินออกดิเดินออก
ไปขวาทีนึงไม่โดน
เดินออกไป เตะไปเดินเตะไป
โดนเตะโดนกระจับไม่เป็นไรนะถือว่าไม่ได้ฟาวนะครับ ไม่โดนกระจับถือว่าไม่ได้ฟาวครับ ไม่โดนกระจับ
เตะไปดิ
โชคระวังโชคถอยกลางกลางโชคกลาง
ดูกันเอา
เตะไอ้โชคเตะไป
ว่ากันต่อครับ
เอาหมัดดิ บวกดิโชคบวกดิโชคบวกไอ้โชคบวกโชคบวก โชคบวกโชคบวกเลยหมัดไอ้โชคหมัดหมัดเตะต่อยหมัดไอ้โชคต่อยหมัด เตะต่อยเตะต่อย ไอ้โชคเตะมาดิเดินเตะมาดิ ไอ้โชคขึ้นเชือกขึ้นเชือก
โอ้โห โอ้ โอ้
ไอ้ขึ้นเชือกโชคขึ้นเชือก
ไอ้ทุกมุมโชคไอ้มุมด้วย ขึ้นเชือกมุมรถ
เสมอว่าไงครับ Win win
ไอโชคแตกไอโชคแตก
เสมอเสมอครับ เสมอภาษาอังกฤษว่าไงครับ Win win เสมอว่าไงครับ เอ๊ะผมงงกับสัมพันธ์เสมอว่าไงครับ Win win The winner is blue and red.